คือข้างๆดิฉันก็คือน้องนิกกี้นั่นเอง
นิกกี้ มิลลี่ค่ะ
น้องมิลลี่
มิลลี่นะคะสองสาวสวยจากนะคะละครทางช่อง7คือบ้านศิลาแดงนั่นเองท่านใดเคยดูบ้าง รู้สึกว่าสองคนนี้จะรับบทบาทกันคนละบทบาทด้วย
ใช่ค่ะ
ใครรับบทบาทแบบไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็เริ่มจากมิลลี่นะคะ มิลลี่รับบทเป็นพรเพ็ญค่ะ
ค่ะ
เป็นคนที่สาวอ่อนหวานเรียบร้อยค่ะ
อ๋อแล้ว
ส่วนนิกกี้ค่ะ จะรับบทเป็นเพ็ญพรจะเป็นสาวแก่นเฟี้ยวหน่อยค่ะ
คือถ้าเกิดท่านใดได้ดูเนี่ยจะเห็นว่าสองสาวเนี่ยเขาจะเป็นคนละบุคลิกกันเลย
อ๋อ
นะคะถามก่อนว่าในแต่ละบทที่ได้รับเนี่ยนะคะยากหรือแตกต่างยังไงบ้าง
ก็แตกต่างกันนะคะ เพราะว่าอย่างเพ็ญพรจะเป็นสาวแก่น ส่วนจะแตกต่างกับพรเพ็ญที่เรียบร้อยไม่พูดคนอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีความยากบ้างค่ะ เพราะว่าเราต้องเล่นเป็น character ของตัวละครนั้นนะคะ
ค่ะนะคะด้านนี้เล่นเป็นสาวแก่น ยากตรงไหนไหมหรือว่านิสัยปกติส่วนตัวเนี่ยเป็นคนเรียบร้อยหรือว่าเป็นคนเปรี้ยวอยู่แล้ว
ก็มียากบ้างนะคะ เพราะว่าจะมี แบบ ฉากบู๊ฉากเรียนบู๊อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อมีบูด้วยอื
อ่าฉันได้ดูด้วยเพราะว่า
ม ค่ะ มีบู
ทีแรกเห็นเอ๊ะเหมือนกันมากสำหรับฝาแฝดคู่นี้
เออ
นะคะ
ไม่ได้มีการตัดต่อนะแต่เป็นฝาแฝดจริงๆเลย
ใช่แล้ว
ฝาแฝดจริงค่ะ
แล้วถามนิดนึงนะคะอย่างสำหรับน้องมิลลี่นะคะก็เป็น
ค่ะ
character ที่อ่อนหวานแต่ดูแบบบุคลิกนี่อ่อนหวานจริงๆนะรู้สึกว่าเราตรงกับ character ที่เราได้รับไหมคะ
ค่ะ ก็ถ้าเทียบกับนิกกี้ในชีวิตจริงก็ค่อนข้างตรงค่ะ คือคุณมิตรเขาก็ได้แยก character ไว้ว่าอันนี้เหมาะกับคนนี้ อันนี้อีกคนนึงเหมาะเป็นคนแก่นๆค่ะ
ก็คือเนี่ยแหละเป็นเหมาะสมแล้วล่ะสำหรับสองบุคลิกของเราทั้งสองคนนะคะถ้าเกิดมีการเปลี่ยนกันล่ะ ถ้าเป็นมิลลี่ต้องแบบไปแก่งแบบนี้นะคะแล้วก็
นิกกี้
นิกกี้ต้องมาหวานแบบนี้จะทำได้ไหมนิกกี้
ก็ อาจจะทำได้นะคะ เพราะเราก็ต้องเป็นนักแสดงก็ต้องเล่นใน
อ่า
character นั้นๆนะคะนี้เราสองคนก็ได้แลกตัวเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะคะ แล้วก็มันก็จะมีความเข้มข้น จะมีฉากปะทะอะไรอย่างนี้ก็ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่างที่นิกกี้พูดค่ะ แล้วก็ฝากติดตามละครบ้านศิลาแดงนะคะ ทุกวันจันทร์อังคารทางช่อง7 สีค่ะ
ค่ะนะคะก็ต้องฝากผลงานของเธอทั้งคู่ไว้ด้วยนะคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องแรกเลยใช่ไหมที่เล่น
ใช่ค่ะ เรื่องแรกค่ะ
ค่ะ เรื่องแรกเลยดังนั้นนะคะก็เชื่อว่าแฟนคลับค่อนข้างเยอะแล้วก็รวมถึงนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้เธอด้วยต้องบอกว่าเรื่องแรกแล้วได้รับบทบาทแบบนี้ค่อนข้างที่จะยากเนาะ
เนาะ ใช่ค่ะก็ติดตามผลงานกันทั้งคู่ต่อไปนะคะก็คาดว่าจะมีผลงานละครมาให้ทุกท่านได้ชมกันเรื่อยๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะนะคะดังนั้นฝากผลงานของเธอทั้งคู่ไว้ด้วยแต่สำหรับตอนนี้นะคะก่อนที่เรา